ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการชั่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการชั่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา นักเรียนไปดูเฉลยงานในครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูจะมาเฉลยงานของครั้งที่แล้วนะคะ เป็นการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบ นะคะ นักเรียน มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาให้เราอ่านเครื่องชั่งแล้วเขียนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ เขาก็จะมีรูปมาให้แล้วก็ชั่งสิ่งของที่เขาชั่งตามที่กำหนดนะคะ เราก็มาดูว่าในข้อแรกนะคะ ชั่งได้เท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งนะคะ สังเกตที่เข็มชี้ที่ตัวเลขหนึ่งนะคะ แสดงว่าสิ่งของที่ทำการชั่งหนัก หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตอบลงไป หนึ่ง กิโลกรัม ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นการชั่งรูปอของน้อยหนานะคะ ชั่งน้อยหนา น้อยหนาเราสังเกตที่เข็ม เข็มชี้ที่เลขสอง แสดงว่าน้อยหนาหนัก สอง กิโลกรัมนะคะอ่า คราวนี้ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นมังคุดนะคะ ชั่งมังคุด เข็มชี้ที่เลขสามนะคะ แสดงว่ามังคุดหนัก สาม กิโลกรัมนะคะ คราวนี้ในคลิปเมื่อวานนี้นะคะ กิโลกรัมเราสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้ นักเรียนจะเขียนเป็นหน่วยที่เป็นชื่อเต็มๆกิโลกรัม หรือจะเขียนเป็นตัวย่อก็ได้นะคะ ในข้อที่สามเดี๋ยวคุณครูจะเขียนเป็นตัวย่อนะคะ หนัก สาม กิโลกรัม ตัวย่อก็คือกอไก่สองตัว แล้วก็จุดต่อท้ายนะคะ นี่คือตัวย่อของกิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ชั่งน้ำหนักออกมาแล้ว เข็มชี้ที่เลขสี่ แสดงว่ามีน้ำหนักเป็น สี่ กิโลกรัม อ่า เรียบร้อยนะคะ ในข้อที่หนึ่ง หนึ่ง กิโลกรัม สอง กิโลกรัม สาม กิโลกรัม และ สี่ กิโลกรัมนะคะ ใครจะตอบเป็นกิโลกรัมทั้งหมดเลยก็ได้ หรือใครจะใส่เป็นตัวย่อก็ก็จุดทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูในข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าเขียนเข็มของเครื่องชั่งน้ำหนักของสิ่งของนะคะอ่าเขาจะชั่งน้ำหนักแล้วก็กำ อ่าน้ำหนักที่ได้นะคะ เขาก็จะให้มา แล้วให้เราเขียนเข็มให้ตรงกับน้ำหนักนะคะ เราไปดูข้อแรก ข้อแรกเป็นการชั่งน้ำตาล น้ำตาลหนัก หนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเข็มนักเรียนก็ต้องวาดให้ชี้ไปที่เลขหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สอง ผลไม้ในตะกร้านะคะ หนัก สามกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเข็มต้องชี้ที่เลขสามนะคะ อ่า เข็มคุณครูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ นักเรียน <laughs> ต่อไปรูปถัดมาค่ะ เป็นปูนะคะ ชั่งปูได้ สองกิโลกรัม เข็มก็ต้องชี้ที่เลขสองนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ ชั่งได้ ห้ากิโลกรัม เราก็วาดเข็มให้ชี้ที่เลขห้า อ่า ห้ากิโลกรัมนะคะค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เรามารู้จักเครื่องชั่งกันก่อนเลยนะคะ เครื่องชั่งเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกน้ำหนักนะคะ สิ่งของ เครื่องชั่งมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งมีความเหมาะสมที่แตกต่างกันไป กับน้ำหนักสิ่งของที่เราจะชั่งนะคะ ดังนั้นจึงต้องเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมกับสิ่งของที่จะชั่งนะคะ เครื่องชั่งมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องชั่งก็จะมีเครื่องชั่งยา เครื่องชั่งยาหรือเครื่องชั่งสองแขนนะคะ สองก็คือเครื่องชั่งสปริง สาม เครื่องชั่งน้ำหนักตัว สี่ เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ จานรอง ถัดมาก็คือหน้าปัดนะคะ ถัดมาคือเข็มชี้น้ำหนัก แล้วก็ตัวเลขบนหน้าปัดนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนแล้วก็อ่านค่าของน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ หน่วยที่ใช้ในการชั่งนะคะ ก็จะมีกิโลกรัมหรือใช้เป็นตัวย่อก็คือกกจุดนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น เค จี จุดนะคะ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็จะเป็นกรัม กรัมก็จะมีตัวย่อก็คือกอไก่แล้วก็จุด หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว G แล้วก็จุดนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้ในการบอกน้ำหนัก แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็คือขีดนะคะ ขีดจะไม่มีตัวย่อนะคะนักเรียน คราวนี้การชั่งและการอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงนะคะ ก่อนชั่งสิ่งของบนเครื่องชั่งนะคะ เราต้องดูเข็มนะคะ เข็มที่ชี้ต้องชี้ที่เลขศูนย์เสมอนะคะ เมื่อวางสิ่งของลงไปแล้ว เข็มก็จะเคลื่อนที่ไปยังตัวเลขที่เท่ากับน้ำหนักที่เราชั่งนะคะ อ่า เช่นถ้าเข็มชี้ไปที่เลขสองนะคะ แสดงว่าสิ่งของนั้นมีน้ำหนักเป็นสองกิโลกรัมนะคะ อ่า นี่ก็คือหน่วยการชั่ง หน่วยการชั่งก็จะมีกิโลกรัม กรัม แล้วก็ขีดนะคะ เป็นหน่วยที่ใช้บอกน้ำหนักใช้การในการชั่งนะคะ บอกน้ำหนักในการชั่ง ซึ่งมีความสัมพันธ์กันดังนี้ อันนี้ก็คือหน่วยของการชั่งนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด น้ำหนัก สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม อ่า อันนี้ก็คือหน่วยการชั่งจำให้ได้นะคะ เด็กๆ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างในการชั่งนะคะ เราจะอ่านเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมจะมีขีดเล็กๆอยู่ระหว่างช่องนะคะ จากเลขศูนย์ไปยังเลขหนึ่งนะคะ ขีดเล็กๆตรงนั้นเราจะอ่านค่าเป็นขีด หนึ่ง ขีดก็อ่านเป็นหนึ่งขีดนะคะ ชี้ที่สองขีดก็อ่านเป็นสองขีดนะคะ คราวนี้ดูจากตัวอย่างเป็นการชั่งสับปะรดสองผล สองลูกนะคะ สับปะรด อ่า แล้วคราวนี้ตัวเลข ตัวเลขที่ปรากฏนะคะ กับเข็ม ซึ่งเข็มเคลื่อนที่มาเลยเลขสองมานะคะ ถ้าเกิดว่าชี้ที่เลขหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัม แต่อันนี้เลยเลขสองมา เราก็ต้องอ่านค่าเป็นสองกิโลกรัม แล้วเลยเลขสองมากี่ขีด เลยมาสามขีด เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านน้ำหนักนะคะ เราก็ต้องอ่านว่าสองกิโลกรัมสามขีดนะคะ นักเรียน รูปถัดมาค่ะ เป็นการชั่งลูกฟักทองนะคะ เข็มนะคะ เคลื่อนที่เลยมา เลยเลขหนึ่งมานะคะ ถ้าตรงกับเลขหนึ่งจะเป็นหนึ่งกิโลกรัม แต่เลยเลขหนึ่งมาสี่ขีดนะคะ นับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านค่า มันยังไม่ถึงสองกิโลกรัมนะคะ เราต้องอ่านค่าเป็นหนึ่งกิโลกรัม เลยเลขหนึ่งมาสี่ขีด ก็ต้องเป็นหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมายกตัวอย่างในการชั่งนะคะโดยการใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะในการชั่งเราจะชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดนะคะ อย่างแรกที่คุณครูจะชั่งให้นักเรียนดูนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เมื่อเวลาเราจะชั่งนะคะ เราจะต้องให้เข็มชี้ที่เลขศูนย์ก่อนนะคะ พอเราวางสิ่งของที่ต้องการชั่งแล้วนะคะ เข็มก็จะเดินไปนะคะ อ่า สมมติ น้ำหนักของเรานะคะ ได้ตามนี้ คราวนี้เราจะอ่านค่ายังไงนะคะ เราดูที่เข็มของเรานะคะ ซึ่งเข็มมันชี้เลยเลขหนึ่งมานะคะ เราจะอ่านค่าเป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเลยเลขหนึ่งมา มันจะเป็นหนึ่งกิโลกรัม แต่มันเลยมากี่ขีดนักเรียนต้องนับตรงนี้นะคะ ขีดเล็กๆตรงนี้จะจะอ่านค่าเป็นขีดนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินเลยมาหนึ่งขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด เลยมาสองขีดก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมสองขีด แต่ในรูปในตรงนี้นะคะ ในเครื่องชั่งของคุณครูนะคะ เลยมาสามขีด เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านค่านะคะ เราจะอ่านหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ นั่นก็คือหนึ่งกิโลกรัมสามขีดนั่นเองนะคะ สิ่งของที่คุณครูชั่งนะคะ อ่า ได้เป็นหนึ่งกิโลกรัมสามขีดนะคะ อันต่อไปเลยนะคะ อันต่อไปคุณครูจะทำการชั่งเนื้อนะคะ รูปนี้ก็คือเนื้อหมูนั่นเองนะคะ อ่า พอชั่งปุ๊บนะคะ อ่า ก่อนชั่งเข็มต้องชี้ที่เลขศูนย์นะคะ เมื่อเราชั่งปุ๊บเข็มก็จะเดินเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ไปยัง อ่า เคลื่อนที่ไปตรงนี้นะคะ คราวนี้เรามาอ่านค่านะคะ อ่านค่า เข็มเคลื่อนที่ไปแล้วนะคะ สังเกตเข็มที่ชี้จะไม่ตรงเลขหนึ่งนะคะ แสดงว่ายังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่งกิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับสิบขีด ถ้าไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนักเรียนนับขีดตรงนี้เลยนะคะ ขีดเล็กๆนะคะ ว่าเดินไปกี่ขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เดินไปแปดขีดแสดงว่าเนื้อหมูนะคะ มีน้ำหนักแปดขีดนะคะ มีน้ำหนักแปดขีด ขีดจะไม่มีตัวย่อนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนื้อหมูหนักแปดขีดนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราจะชั่งน้ำหนักของทุเรียนละกันนะคะ อ่า วันนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ทุเรียนไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ พอชั่งน้ำหนักนะคะ ก่อนชั่งแน่นอน เข็มต้องชี้ที่เลขศูนย์นะคะ เมื่อชั่งปุ๊บ เข็มก็จะเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ไป อ่า ชี้ตรงนี้นะคะ คราวนี้เรามาอ่านน้ำหนักนะคะ น้ำหนักจะหนักเท่าไหร่นะคะ สังเกตที่เข็ม เข็มเลยเลขสามมาแล้วนะคะ หนึ่งกิโล สองกิโลกรัม สามกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราต้องอ่านหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ เป็น สามกิโลกรัม คราวนี้มันเลย สามกิโลกรัมมากี่ขีดเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นทุเรียนที่เราชั่งก็จะมีน้ำหนักเป็น สามกิโลกรัม หก ขีดนั่นเองนะคะ เราก็เขียนลงไป สามกิโลกรัม หก ขีดนะคะ อ่า อันนี้คุณครูก็มาทดสอบให้นักเรียนดูนะคะว่าการอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดนะคะ อ่านยังไงนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานที่นักเรียนจะได้รับนะคะ จะเป็นการเขียนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดอย่างที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หนึ่งหน้า ในข้อหนึ่งใหญ่นักเรียนดูนะคะ เครื่องอ่านเครื่องชั่งแล้วเขียนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ เพราะฉะนั้น ที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าเข็มชี้ตรงไหน ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเลขหนึ่ง แสดงว่า มันยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัม เราก็ต้องอ่านเป็นขีดนะคะ ข้อหนึ่งตอบกี่ขีด นักเรียนก็นับดูนะคะว่าชี้ ที่ขีดที่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ชั่ง น้ำหนักของ กุ้งนะคะ กุ้ง เราก็ดูเลยเลขหนึ่งไปแล้ว แสดงว่าเป็นกี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ ให้เรียนเติมลงไป ส่วนข้อสองใหญ่นะคะ เป็นการเขียนเข็มของเครื่องชั่ง แสดงน้ำหนักของสิ่งของนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมห้าขีด แสดงว่าเลยเลขหนึ่งไป เลยไปอีกเท่าไหร่นับไปห้าขีด อ่า เพราะฉะนั้นเข็มจะชี้ตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนวาดลงไปนะคะ โอเค งานของเราก็จะมีแค่หนึ่งหน้านะคะ หน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าในกลุ่ม วิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปถัดไปคุณครูก็จะมาเฉลย ถ้าอันไหนที่ไม่ได้เฉลยให้ในคลิปคุณครูก็จะเช็คคะแนนให้ตรวจให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปไหนมีความยาวไม่มากนะ คุณครูก็จะมาเฉลยให้ หรืออันไหนที่ยากๆก็จะมาเฉลยให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ